สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ relational expression ซึ่งก็คือตัวกลางของ for loop นะครับ ก็คือexpression ตัวที่ 2 ของ for loop ตัวแรกคือ initialization ใช่ไหมแล้วตัวที่ 2 ก็คือเป็น condition มันแบบนี้นะครับ ที่ว่าเราก็จะมีตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 แบบนี้ใช่ไหมก็คือตัวนี้ครับ relational expression ซึ่งก็หมายความว่ามันนอกจากที่เราทำก็คือว่า i น้อยกว่า 10 i น้อยกว่า 20 i มากกว่าอันนี้แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกให้คุณเลือกใช้มากมายนะครับ ในที่นี้มันจะมี operator อยู่ 6 ตัว ซึ่ง C++ เนี่ยมันใช้อยู่ก็คือว่าอันที่ 1 มันจะถามว่าน้อยกว่าใช่ไหม อันที่ 2 ก็คือ มากกว่าใช่ไหม อันที่ 3 ก็คือเท่ากันหรือเปล่าแบบนี้นะครับ แล้วก็อันที่ 4 ก็คือว่าไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนี่ <laughs> เนี่ยแล้วอันที่ 5 ก็คือว่ามากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม แล้วก็อันที่ 6 ก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมนี่นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละตัวทำงานกันยังไง ก่อนอื่นลืม for loop ไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลืมนะครับ ผมพูดเล่นล้อเล่นนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค for loop ก็คือ for loop เราจะมาปริ้นกันก่อน แต่ก่อนอื่นที่มันจะมีความสัมพันธ์กันได้ มันก็จะต้องมีคนอยู่ 2 คนนะครับ ก็คือนาย x ซึ่งนาย x กำลังเป็นโสดอยู่ ก็คืออยู่กลุ่มเดียวกับผมเนี่ยนะครับ แล้วก็มีนางสาว y นางสาว y ก็เป็นโสดเหมือนกัน ซึ่งอยู่กลุ่มใครก็ไม่รู้นะครับสมมติว่าผมให้ x เป็น10แล้วกัน แล้วก็ y เป็น 20 แบบนี้แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า <coughs> ขอโทษทีครับ x เรามาใช้ตัวแรกกันครับ x น้อยกว่า y ใช่ไหมแบบนี้ครับ เราก็จะถามว่า x น้อยกว่า y ใช่ไหมนะครับ ผมจะลองรันดู ซึ่งเราก็จะติดปัญหาเรื่อง precedent operator ดังนั้นเพื่อไม่ต้องไปค้นหาว่ามันผิดตรงไหนก็ใส่วงเล็บไปเลย เพราะว่า parenthesis มี precedent สูงที่สุด มันจะทำงานในนี้ก่อน ดังนั้นมันก็จะ execute ในนี้ว่า x น้อยกว่า y ใช่ไหม10มากเออ10 น้อยกว่า 20 ใช่ไหม ซึ่งคำตอบก็คือไม่ใช่ไงผิด โอเค ผิดก็แสดง0ออกมา อ๋อ ถูก เดี๋ยวเดี๋ยว x น้อยกว่า y เออ ถูกต้องละ 10 น้อยกว่า 20 ถูกต้องก็แสดง 1 ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วแบบนี้ x มากกว่า y ใช่ไหม 10 มากกว่า 20 ใช่ไหม ซึ่งคำตอบผิดมันก็จะต้องแสดง 0 ออกมา เห็นไหมครับ แล้วจากนั้น <coughs> เราก็จะถามว่า x เท่ากับ y หรือเปล่า แบบนี้ใช่ไหม10 เท่ากับ 20 หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ไง เพราะว่า 10 มันไม่เท่ากับ 20 แล้วถ้าผมจะถามใหม่ ถามว่า 10 ไม่เท่ากับ 20 ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมครับ10 ไม่เท่ากับ 20 ใช่ไหมคำตอบก็คือ ก็ถูกแล้วไง 10 มันไม่เท่ากับ 20 เห็นไหม มันก็ตอบ 1น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็คือ 10 มากกว่าหรือเท่ากับ 20 ใช่ไหม ก็คือว่ามันจะไปมากกว่าได้ยังไงล่ะ เพราะว่า 10 มันน้อยกว่าไงใช่ไหมผมก็จะลองรันดู ซึ่งคำตอบก็คือ 0 เห็นไหมมันถูกแล้วไง แล้วก็ตรงนี้ 10 น้อยกว่า หรือเท่ากับ 20 ใช่ไหมคำตอบก็คือ 1 ถูกต้องนะครับ เพราะว่า 10 มันน้อยกว่า 20 แต่คุณมาดูตรงนี้นะครับ 10 น้อยกว่าคุณมาดูตรงนี้นะครับ ก็คือสมมติว่าผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 10 เหมือนกันนะครับ 10 น้อยกว่า 10 ใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ เพราะว่า 10 มันเท่ากับ 10 ใช่ไหมแต่ถ้าผมใส่ตรงนี้ 10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ใช่ไหม ตรงนี้มันรวม 10 เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าผมลองรันดูเราก็จะได้คำตอบคือ1เห็นไหมครับ ซึ่งคำตอบถูก คุณลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้ทำงานสนุก คุณลองใช้ดูแล้วคุณก็จะใช้ for loop ได้ตามที่คุณต้องการมากขึ้นนะครับ เอาละครับ แล้วในตอนนี้เราจะมาสร้างเกมกันง่ายๆกันก่อนโดยใช้ for loop แล้วก็ใช้ relational operator ตรงนี้ในการเข้ามาใช้งานนะครับ ซึ่งจะไม่น่าเบื่ออีกละ ก่อนอื่นเราจะมาเกมที่เราจะสร้างเนี่ย มันจะเป็นเกมที่ถาม user ว่าให้ใส่ตัวเลขระหว่าง1ถึง10 ถ้าเขาตอบถูกก็จะบอก congratulation เข้าไปดังนั้น ก่อนอื่นเราก็จะต้องบอกเขาก่อนว่าตัวเลขนั้นนะอยู่ในระหว่าง1ถึง10นะ ก็บอกว่า guess me guess between 1 to 10 แบบนี้นะครับ แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วจากนั้นเราก็จะมีค่า x มาอันนึงใช่ไหมเราก็จะมีค่า x มาอันนึง แล้วจากนั้นเราก็จะถาม user บอกว่าให้เขาใส่มา guess me แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash n ซะไม่ต้อง slash n นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ slash n cursor ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้เขาพิมพ์ตรงนี้แล้วก็กด enter นะครับพอเขากด enter เสร็จ เราก็จะเข้ามาที่ for loop นะครับ for cin cin x แบบนี้นะครับ c in x ตรงนี้หมายความว่ายังไงก็เพราะว่า เรารับค่าตรงนี้ พอเข้า for loop เสร็จ มันก็จะมารับค่าตรงนี้เห็นไหมพอstatement ตรงนี้ execute เสร็จ มันมาหา for loop มันก็จะมารับค่าตรงนี้ครั้งแรกนะครับ มันก็จะแทนที่จะเป็น i เท่ากับ 0 ใช่ไหมมาตั้งค่า i เท่ากับ 0 แต่เราไม่ตั้งค่าไง เราจะต้องการรับค่า x เข้ามา โอเค เรารับค่า x เข้ามา แล้วในขณะที่ x ไม่เท่ากับ 5 แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่เราต้องการจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ในขณะที่ x ไม่เท่ากับ 5 ให้รับค่า x เข้ามาอีกทีนึงก็คือ cin x แบบนี้นะครับ แล้วในถ้าสมมุติว่า condition นี้ถูกก็หมายความว่า ถ้าสมมติว่า user ใส่4ใช่ไหม พอรันมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ cin รับค่า x เข้ามา user ใส่ 4 แล้วมันก็เช็คตรงนี้ 4 ไม่เท่ากับ 5 ใช่หรือไม่ ซึ่งคำตอบก็ถูกไง 4 ไม่เท่ากับ 5 ดังนั้นถ้าคำตอบถูก เออถ้าสมมุติว่า 4 ไม่เท่ากับ 5 ถ้า condition นี้ถูก เราก็จะทำการ print ตรงนี้มาอีก print ตรงนี้มาอีกบอกว่า cout แบบนี้นะครับ guess me ตัวนี้นะครับ ก็คือ guess me again นะครับ guess me again ก็คือตรงนี้เราก็จะรับค่ามา พอมันปริ้นตรงนี้เสร็จแล้ว มันก็จะย้อนกลับขึ้นมาตรงนี้ แต่แทนที่จะเป็น x plus plus หรือว่า i plus plus อย่างที่เราได้เรียนมาใช่ไหมครับ เราก็จะทำการรับค่า x เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า condition นี้ผิด ถ้า condition นี้ถูก ซึ่งก็หมายความว่า x เท่ากับ 5 ถูกไหมครับ 5 ไม่เท่ากับ 5 ใช่หรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือผิด ในเมื่อมันผิด มันก็จะออกจาก for loop ในเมื่อมันผิด เราก็จะบอกเขาว่า congratulation นี่ครับ congratulation แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงนี้ เรียกว่าอะไรนะ exclamation mark อะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ให้เขาตัวนี้ไปซะ นี่นะครับ ผมจะลองรันดู ผมจะลองรันโปรแกรมนี้เห็นไหมครับ guess me 1ถึง10 ใช่ไหม ผมตอบ 1 โอเค มันก็จะบอกว่า guess me again 2 ไม่ใช่ 3 ไม่ใช่ แต่คำตอบเราคือ 5 ใช่ไหม ผมยังไม่ใส่ ผมตอบ 7 เห็นไหม คือ1ถึง10 เนี่ย คุณจะใส่100ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้คำตอบของเราแค่ใบ้ให้เขาไงว่าอยู่ระหว่าง1ถึง10 ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของเราคือ 5 ผมใส่ 5 ผมกด enter ก็จะบอกว่า congratulations แล้วก็ให้หัวใจออกไป 1 ดวงนะครับ <laughs> คุณลองไปหาเองดูครับว่าหัวใจมาจากไหนสำหรับวิดีโอนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ